ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดี เย็นวันศุกร์ สองวันแล้วที่เรานอนโรงแรม วันนี้เราก็จะมารีวิวโรงแรม นี้ให้ทุกคนฟัง โรงแรมทุกทุกที่ที่เราไป สิ่งแรกที่เราจะต้องถาม คือ น้องหมาพักได้หรือเปล่า และถ้าพักได้ค่าตัวน้องหมาคืนเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วห้องต้องสะอาดไม่สูบบุหรี่ด้วย เพราะน้องหมาของเรา อื้อหือ ท่านแบบราชามาก <laughs> ท่านจะเน้นเรื่องความสะอาด โอเค เมื่อวานนี้เหนื่อยมาก ไม่ได้ ไม่ได้รีวิวอะไรเลย เมื่อวานคือ คือถึงก็เย็นแล้ว แล้วก็แบบ มีปัญหาเรื่อง อ่า เอกสารนิดหน่อยที่เขาแบบ วินาทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยต้องวิ่ง วิ่งทำ ก็เลยไม่ได้แบบ รีวิวอะไรเลย แต่ แต่ แต่โรงแรม โรงแรมเมื่อคืนก็ อ่า เมื่อคืนนอนที่ไหนนะ เมื่อคืนนอนที่ Knoxville Tennessee ก็ถิ่นบ้านเราเองแหละ ละแวกบ้านเรา แต่เราไม่นอนบ้าน <laughs> เรานอนโรงแรม <laughs> ค่า อ่า ค่าคนก็ อ่า ประมาณ ของคนก็ โรงแรมระดับสามดาวเนาะ ของคนก็ เจ็ดสิบเหรียญ ส่วนของน้องหมาก็ตัวละยี่สิบเหรียญ คือห้องเก็บเสียงดีมาก แล้วก็แบบแอร์เย็นฉ่ำสะอาด น้ำร้อนอาบสบาย ไหลแรง โอเค แต่วันนี้ วันนี้เรา เราเปลี่ยนที่แล้ว วันนี้เรา เรา เราอยู่ระหว่างเขต เราอยู่ระหว่างเขตเทนเนสซีกับเขตจอร์เจีย จอร์เจียก็คือ เพราะพรุ่งนี้เช้าเรามีนัด จะไปแอตแลนตา จอร์เจียแอตแลนตากับลูกสาว วันนี้เราก็เลยแบบ อืม มาพักไอ้นี่หน่อยไง เราให้ลูกสาวขับรถมาหา เราค่อยไป อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มันไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้นี่ข้างนอก พอดีน้องหมานอนอยู่ เดี๋ยวจะรีวิวจากข้างในแล้วกัน เพราะว่า คือ คือสะอาดแล้วก็แบบน่าอยู่ ประทับใจทั้งหมาทั้งคนแหละ ป้าย ป้ายติดไว้ใน ในห้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเอาไว้ข้างนอก หรือว่าก่อนจะนอนเพราะว่าเราจะออกไปข้างนอกอยู่ แม่อยากกินมาม่า ที่นี้ก็เป็นที่เก็บเสื้อผ้า ชอบชอบโรงแรมที่นี่มากเลย อ่า มีเตารีด ที่รีดผ้า ถุงไว้ใส่เสื้อผ้าที่เราใช้แล้ว กระเป๋าของป้ามีไม่เยอะหรอกใบเดียวพอ แต่ที่เป็นถุงของน้องๆเนี่ย ของท่านๆเนี่ยเยอะมาก หิ้วจนแขนนี่แบบเจ็บ แล้วก็เดินมาอีก นี่มุมห้องจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหม สวยคือสะอาดนะ อ่า จริงๆขอหนึ่งเตียง แต่ขอแบบห้องริมไม่ใกล้กับใคร เพราะเรามีน้องหนึ่งตัวที่เขาจะค่อนข้างจะแบบเห่านิดนึง เวลาเขาได้ยินเสียงอะไร เขาไม่มี เขาก็เลย เอ่อยกห้องนี้ให้ แต่เก็บราคาเท่าเดิม ก็เป็นอะไรที่ดีงามมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะคะ มาเปิดไฟก่อน เสียงพัดลมดังใช่ เสียงพัดลมดูดอากาศ อันนี้คือห้องน้ำ จิ๊ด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 ห้องน้ำ ห้องน้ำเห็นไหมเขาทำดี เขาทำดีมากเลยนะ ห้องน้ำเนี่ย ที่อาบน้ำตรงนี้ ถ้าน้ำไหลแรงนะอาบสู้สบายเลย คือเวลาไปพักที่ไหนก็ช่างจะดู ป้าจะเป็นโรคจิตจะดู อันนี้ก็จะดู อันนี้มันมันเป็นอะไรที่แบบ อืม ไม่ออกเราเราหยวนได้ แต่ไม่ใช่แบบคราบแบบอะไรอะคราบน้ำอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบมันไม่เคยซักเลย เนี่ยสะอาด พื้นเขาทำดีนะ นี่ แล้วก็เก็บผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหน้าเช็ดมือ แล้วก็กระจกอ่างล้างหน้าสบู่ไดร์เป่าผม ข้างล่างก็ถังขยะ เห็นไหมสะอาด คือถ้าเอามือเอามือจับดูรูปดูไม่มีฝุ่นเลยนะ คือเป็นโรงแรมที่รักษาความสะอาดได้ได้ดีมาก แล้วก็มีกระจกสำหรับแต่งตัวจริงสวัสดีครับป้าสวัสดีครับชอก็เดินมาตรงนี้ก็จะเป็นทีวี สวัสดีครับสุดหล่อของมีมี อ่า นี่ ห้องนอน เตียงนอนคือเตียงนอนอันนี้เราจะไม่แตะเราจะนอนเตียงเดียวพอ นี่เห็นไหม แล้วก็สัญญาณ เกิดอะไรนะไฟไหม้ ชอบไฟเขาเนี่ยตั้งตั้งแต่ไปโรงแรมมาเนี่ยมีมีที่นี่แหละแบบไฟ ไฟเขาจะจะแตกต่างจากที่อื่น ที่อื่นเราก็จะเห็นเป็น เหมือนเหมือนกันน่ะเป็นโคมไฟเนี่ยแบบเนี้ยอันนี้เห็นปะ เข้าใจยุคยุคนี้มากเลยยุคนี้ จะชอบแบบ ปลั๊กไฟเยอะๆแล้วก็ที่ชาร์จ อ่า ไอ้ไอ้ที่ ยู พี เอส เห็นไหม เนี่ยมีสองอัน เปิดไฟ อุ๊ย เปิดได้แล้วก็โทรศัพท์เห็นไหมตรงนี้ยังมีปลั๊กเลยอ่ะ คือไม่งกปลั๊กเนี่ย เนี่ยไม่งกปลั๊กอันนี้ก็มีที่ชาร์จ ยู พี เอส อีก คือดีดีงาม ดีงามมาก เป็นเรื่องช่วยเขาประหยัดไฟเรารักโลก สวัสดีค่ะสุดหล่อ สุดหล่อเขามีมีตื่นแล้วลูกไหนๆไปเลยลูกบวชไปเลยบวชไปเลยไม่เป็นไรหรอกมีไม่รบกวนหนูหรอก แล้วก็ชอบตรงนี้มาก เวลามาถึงนะอุ๊ย ไม่ได้เปิดไฟโทษทีจะมืดๆหน่อย นี่จะเป็นที่ทำกาแฟ อันนี้จะเป็นแก้วพลาสติกไว้ดื่มน้ำ อันนี้จะเป็นแก้วกาแฟ แล้วเขาก็จะมีกาแฟให้แล้วก็มีมีเครื่องทำกาแฟ มาถึง ป้าจัดไปแล้วหนึ่งแก้ว แล้วก็มีไมโครเวฟให้ตรงนี้ นี่ ไมโครเวฟเล็กๆเผื่อเราแบบ เอออยากอุ่นอะไรกินเนาะ ดึกเผื่อหิวอยากอุ่นอะไรกินก็เนี่ย ทุกที่อะโรงแรมที่ไปจะมีที่รีดผ้ามีไมโครเวฟแล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นก็มีตรงนี้ก็ ซึ่งป้าก็ ไปไหนก็ต้องหิ้วโยเกิร์ตไปด้วย แล้วก็น้ำก็ของเราเอง ไปไหนเราจะมีเราเราเราจะมี เราจะมีประมาณเนี้ยเราจะหิ้วของเราไป เพราะว่า สักพักหนึ่งเราก็จะเป็นอะไรที่แบบ กระหายน้ำ แล้วเวลาเราอยากกินอะไรหวานๆเราก็กินโยเกิร์ต <laughs> แล้วก็จื้อแทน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 ทีวี แล้วก็โต๊ะ อันนี้ของป้าใส่โยเกิร์ตมา อันนี้ที่เขาให้ไว้ใส่น้ำแข็ง อันนี้ต้องมีของมันต้องมีเอาไว้ฆ่าเวลา แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ของอาหารหมาไปไหนเราก็ต้องมี <laughs> มีอันนี้นะ มี มีกระดาษเปียกเอาไว้เช็ดเท้าเวลาเราพาลูกเราไปเดินข้างนอก ก่อนจะเข้ามาเราต้องเช็ดเท้าเพราะลูกเราต้องสะอาด แล้วเราก็ต้องมีอันนี้ส่วนตัวด้วย ไปทุกที่เราก็จะไปฉีด ตรงนั้นตรงนี้ฉีดก็ว่าไป มันหมดเราก็ไปแวะซื้อ เพราะซูเปอร์มาร์เก็ตมีทุกที่เราก็แวะซื้อได้ แล้วก็อันนี้ผ้ารองฉี่ของลูก เนี่ยไฟก็มีเห็นไหม มีเนี่ยมีไฟ มีที่ไอ้นี่อีกแล้ว มีทุกอันเลย ชอบตรงเนี้ย ชอบน่ารัก ปิดไว้ก่อน แล้วก็ชอบเก้าอี้ตัวนี้มาก นั่งได้แบบชิลๆ แล้วก็จะเป็นผ้าปูไว้ให้ลูกๆเรา แล้วก็หิ้วเอกสารมาเดี๋ยวจะนั่งอ่าน ตอนนี้ยังไม่มีสมาธิจะอ่านเพราะเหนื่อย นั่งรถขับรถมารถติดนานมาก สุดหล่อคะไม่ทำอะไรหรอกบดบดแล้วลูก ห้าบดไปเลย แล้วก็หน้าต่างตรงนี้ชอบตรงเนี้ย ตรงข้างหลังเนี่ย เห็นไหม จะให้ดูเนี่ยข้างหลังเนี่ย ข้างหลังนี่จะเป็นแบบเวลาเรามีน้องหมาเราพาน้องหมาไปเดินเนี่ย เป็นโซนตรงเนี้ย ข้างหลังเนี่ย คือมาถึงเราก็เราก็พาน้องหมาเราไปเดินนั่นแหละ